สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาเปิดถุง Shopping Sanrio จากช็อป Sanrio Central Plaza Westgate นะคะ ก็เป็นถุง นี้เลยค่ะเป็นถุงกระดาษ คิดถึงการช้อปปิ้ง Sanrio ตอนที่ถุงเป็นสีชมพูชมพูมากๆเลยเนาะรู้สึกแบบเวลาเดินเซ็นทรัลแล้วภูมิใจเออเนี่ยมองถุงแล้วก็แบบเนี่ยจะไปช้อปปิ้ง Sanrio มานะ แต่ว่า ตอนนี้เขาก็แบบคอนเซปต์รักโลกอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเป็นถุงกระดาษจะมากกว่า แต่ความจริงเวลาไปช้อปปิ้งพวกเนี้ยมันจำเป็นจะต้องพกถุงผ้าอะไรพวกนี้ไปด้วยนะ ไม่ว่าจะช้อปปิ้งที่ไหนเลยใช่ปะเพราะเขาก็จะไม่ค่อยมีถุงให้ แต่อย่างเบสเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่ได้คิดไว้ก่อนว่าจะไปซื้อของอ่ะ บางทีเราแค่เออไปเดินไปเดินเล่นเฉยๆแล้วปรากฏเอาเดินผ่านช็อปเออแวะสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ เกือบทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ได้พกถุงไปเลย ไม่งั้นก็จะพกแบบถุง Sanrio ไปเดินเหมือนกันเนาะโอเคค่ะ รอบนี้เบสหมดไปทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก บาทนะคะ ก็เป็นราคาที่ ปกติทั่วๆไปของการเข้าช็อป Sanrio นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ หนึ่งพัน บาท มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะ วันที่เบสไปเนี่ยช็อป Sanrio ไม่ได้ลดราคานะคะ ก็คือจะต้องจ่ายราคาเต็มเลย แต่ก็บางทีก็ซื้อของทรงของเซลล์มาด้วยเนาะ ขอเริ่มจากของชิ้นแรกเลยค่ะ เป็นตัวนี้ ตึง มันคือดินสอไม้ Sanrio นะคะ เป็น เอช บี ลาย Hello Kitty ค่ะ เคยซื้อลาย Little Twin Star มาแล้วที่เป็นแบบ อันไหนวะ Little Twin Star อยู่ในกล่องดินสอนะคะ ก็คืออันนั้นเนี่ยเป็น เอช บี แล้วก็เบสได้ลองใช้เบสรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช้ดีนะ มันเขียนดี แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ดำเกินไปนะคะ วันนี้ก็เลยไปดูว่ามีลายอะไรเหลือบ้าง ก็ซื้อมาเหลือลาย Hello Kitty อีกแค่ลายเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเซตห้าแท่งเนอะมีรีวิวเช่นเดียวกัน น่าจะได้ลงก่อนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็ราคาของเขาคือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เก้าสิบเก้า บาท อ่ะ อันต่อไปค่ะยังเป็นดินสออยู่ความจริงวันนี้ซื้อแต่ดินสอมาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใช้ดินสอเยอะมาก เอานี้ก่อนละกันเป็นดินสอไม้ Hello Kitty นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแพ็คสามแท่ง ตัวนี้เบสซื้อมาในราคา แปดสิบห้า บาทนะคะ ก็เป็นราคาเต็มเลยไม่ได้ลดราคาเนอะ อันต่อไปค่ะเป็นดินสอกดคุโรมินะคะ ช่วงนี้ก็จะหนักสะสมไปทางคุโรมิรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เรามองข้ามไม่ค่อยได้มีของเขาเท่าไหร่ก็เลยอยากจะซื้อเขาเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นดินสอกดราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ แต่คือมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบสก็จะทำคลิปรีวิวแยกให้นะคะ อาจจะเลือกเฉพาะอันที่ไม่เคยรีวิวเนาะ ต่อไปอันนี้อันนี้มันเป็นคอใหม่ปะวะ คือไม่เคยเห็นมาก่อนในช็อปซานหรือว่าเราเดินผ่านแล้วเราไม่ได้สนใจนะคะ ตัวนี้นี่ มันเป็นเหมือนกับ คือถ้าหากว่ามองเผินๆนะมันเหมือนเป็นตัวเทปอะไม่รู้ทุกคนรู้จักเทปไหมคะ เทปที่เป็นเอาไว้เปิดฟังอะ บ่งบอกอายุเลยว่าเป็นอายุเท่าไหร่ ก็คือมันจะเป็นเทปอะเนาะแต่ว่ามันก็จะมี masking tape ให้สองอันนะคะ แล้วก็เหมือนมันเอาเทปใส่เข้าไปข้างในได้เนอะแล้วก็แบบมีที่ตัดด้วยเฮ้ยอันนี้คือขอบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เบสก็เลือกเป็นลายคุโรมิมาเนอะจริงๆ คือมีหลายลายมากเลยเห็นมี Hello Kitty My Melody Little Twin Star ด้วย stun ที่คุโรมิรู้สึกว่าเออ เรายังไม่ค่อยมีของเขาเราซื้อเขามาดีกว่า แล้วก็อันต่อไปค่ะ ทุกคนก็เป็นสิ่งที่เบสขาดแคลนมากๆเลยนะคะ ก็คือในบ้านเนี่ยมีแฟ้มน้อยมากเลย ก็เลยซื้อแฟ้มมาเพิ่มนะคะ เป็นลาย My Melody สองอันนี้เอ้ยน่ารักมากอันนี้เนี่ยชิ้นละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ คือเขาเป็นราคาเซลล์ น่ารักที่สุดเลย เอาไว้แบบสำหรับจัดกระเป๋าทำอะไรแบบนี้นะคะ แบบเป็น activity ของเบสเกี่ยวกับ Sanrio แหละเนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วเนาะ อันนี้ก่อนเลยละกัน อันนี้มันไม่ใช่สมุดโน้ตนะคะ มันเป็นสมุดระบายสีค่ะ เก้าสิบเก้า บาทนะ เป็นลาย Hello Kitty นะคะ คือตัวหน้าปกเขาเนี่ยจะมีความเป็นเลเซอร์เลเซอร์ด้วยนะ อยากจะซื้อมารีวิว เพราะว่าเคยรีวิวตัว Activity Book ไปแล้ว รู้สึกติดใจของเล่นของ Sanrio นะคะ ก็เลยหยิบอันนี้มาเพราะเจดีเนี่ยมันเหมาะกับเด็กเล็ก ๆ มากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร ขอเล่นก่อนละกัน เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวยกให้คาร่าคาวินไปเล่นต่อนะคะ อันต่อไปค่ะ อันนี้มี สาม แบบด้วยกันที่เบสซื้อมานะคะ เขาก็จะเป็นกระดาษรายงาน คือต้องบอกก่อนเลยว่าเบสเนี่ยไม่ได้ใช้กระดาษรายงาน Sanrio มานานมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อเข้าบ้านเลย น่าจะประมาณ สอง ปีได้แล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เบสอยากจะซื้อเขามาแล้วก็มาลองใช้อีกครั้งหนึ่ง คือความจริงแล้วเนี่ยเลิกเลิกซื้อมาสักพักหนึ่งเพราะว่าเขาย่อขนาดลงเหลือแค่ บี ห้า บี ห้า ใช่ปะก็จะเป็นไซส์ประมาณสมุดโน้ตทั่วๆไปค่ะ แบบสมุดเนี่ย คือเบสว่ามันเล็กเกินไปอะเบสติดใจกระดาษรายงานที่มันเป็นไซส์แบบ เอ สี่ มากกว่าค่ะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เบสอะเลิกซื้อไปเวลาใส่ผงใส่แฟ้มเนี่ย ไซส์มันก็จะเล็กเล็กกว่าแฟ้มมาเห็นปะอืม ก็คือ อันเนี้ยคืออยากอยากให้เขาทำแบบ เอ สี่ มาด้วยอะคือเบสอะชอบ เอ สี่ มากกว่า มันทุกอย่างเลยจดก็ได้เยอะกว่า แล้วก็เวลาอ่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถนัดกว่าค่ะ แต่เบสก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เพราะเหตุใด Sanrio เขาถึงได้ลดขนาดตัวกระดาษรายงานให้เท่ากับสมุดนะคะ อืม อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เล่มละ แปดสิบห้า บาทนะคะ เบสไม่แน่ใจว่าคอลเลกชันไหนออกก่อนนะ อย่างที่บอกว่าไม่ได้ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็น Little Twin Star เป็นเหมือนกับ Under the Sea ค่ะ ตัวนี้น่ารักดีนะ แต่ลายเป็นไงเดี๋ยวเบสจะทำคลิปแยกให้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็นกระดาษรายงานเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเป็น My Melody อันนี้ก็เป็น Under the Sea เช่นเดียวกัน คิดว่าสองอันนี้น่าจะออก พร้อมๆกันหรือเปล่า และอีกอันหนึงเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Little Twin Star แบบเกาะดาวธรรมดาเนาะ อืม ก็ถือว่าเอามา ลองใช้ดูเล่นๆนะคะ แก้เบื่อแก้เบื่อเนาะไม่มีอะไรทำ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เปิดถุง Shopping แต่เพียงเท่านี้นะคะ รีวิวแยกเดี๋ยวมีให้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย